หนูมั่นใจค่ะ ว่าจะต้องปิดดีลนี้ให้ได้ เพราะถ้าหนูปิดไม่ได้ หนูก็ไม่ได้ออกรถสักที เปลืองค่าแท็กซี่จะแย่อยู่แล้วค่ะ
ปิดดีลให้ได้ล่ะ ฉันรอฟังข่าวดีอยู่
ค่ะ บอส
จะออกรถเหรอ
คุณ คุณพ่อคะ วันนี้พวกหนูสองคนซื้อของกินมาให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคะ ผู้หญิงคนนี้เขาคือใครคะ
ใจเย็นก่อนนะลูก ฝนน้าปิ่นเขาเป็น
เป็นอะไรคะ เป็นน้อง เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นแค่คนรู้จัก
น้าปิ่นก็เป็นแฟนใหม่พ่อเองลูก
อะไรนะคะ ผู้หญิงแบบนี้น่ะเหรอคะ ที่คุณพ่อจะมาแทนที่คุณแม่ของพวกหนู
ฟ้าฝน ฟังพ่อก่อนสิลูก
ไม่ฟังค่ะ หนูไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกับคนที่มาแย่งคุณพ่อของพวกหนู
ฟ้า ฝน ฟังพ่อก่อนสิลูก
ไม่ฟังค่ะ คุณพ่อเลือกที่จะเอาผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในชีวิต แต่ไม่เลือกพวกหนู
มันไม่ใช่แบบนั้นนะหนู
ยุ่ง นี่มันเรื่องของคนในครอบครัว คนนอกไม่เกี่ยว
ฟ้า พ่อไม่เคยสอนให้หนูก้าวร้าวแบบนั้นนะลูก
พี่ฟ้าเขาก็แค่พูดความจริง ทำไมคุณพ่อต้องดุพี่ฟ้าด้วยคะ คุณพ่อออกตัวปกป้องขนาดนี้ คงหลงเขามากสินะคะ งั้นหลังจากนี้ พวกหนูสองคน จะไม่มาให้คุณพ่อเห็นหน้าอีก
ฟ้า
ไปกันเถอะค่ะพี่ฟ้า
ฝน ฟ้า เดี๋ยวก่อนสิลูก
ตาพวกเธอสองคนทำไมบวมแบบนี้ล่ะ เป็นอะไรกันหรือเปล่า
เออไม่เป็นอะไรค่ะบอส พวกหนูสองคนน่าจะพักผ่อนน้อยนะคะ บอสเรียกพวกเรามามีอะไรเหรอคะ
พอดีมีลูกค้า วี ไอ พี ที่ฉันอยากให้พวกเธอสองคนไปเสนอโปรเจกต์กับเขาน่ะ
พวกหนูสองคนเหรอคะ
ใช่ แล้วถ้าปิดดีลลูกค้าคนนี้ได้ ฉันมีโบนัสพิเศษให้
พี่ฟ้า ถ้าเกิดว่าเราได้โบนัส เราก็จะมีเงินไปออกรถที่เราอยากได้แล้วสิ พวกหนูสองคนสัญญาค่ะ ว่าจะไม่ทำให้บอสผิดหวัง พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะ หนูฟ้านะคะ ส่วนหนูฝนนะคะ ยินดีที่ได้พบค่ะ
เช่นกันค่ะ งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะบอส
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
ดีลนี้สำคัญมาก ฉันฝากด้วยนะ
หนูมั่นใจค่ะ ว่าจะต้องปิดดีลนี้ให้ได้ เพราะถ้าหนูปิดไม่ได้ หนูก็ไม่ได้ออกรถสักที เปลืองค่าแท็กซี่จะแย่อยู่แล้วค่ะ
ปิดดีลให้ได้ล่ะ ฉันรอฟังข่าวดีอยู่
ค่ะบอส
จะออกรถเหรอ
คุณ ฝน เรากลับกันเถอะ
จะรีบไปไหนล่ะ พวกเธอต้องมาคุยงานไม่ใช่เหรอ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ฉันมากับคุณวา
อ๋อ ก็คงเป็นแค่คนติดตามของคุณวาลินสินะ ชอบจังเลยนะ เกาะคนรวยไปทั่ว
เธอคงหมายถึง คุณพ่อเธอสินะ ฉันขอถามตรงๆ เขามีอะไรให้ฉันเกาะเหรอ
หนูไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณสูบเงินของคุณพ่อหนูไปเท่าไหร่แล้ว แต่ถ้าให้หนูเดา step ต่อไป คุณก็คงปะหลอกให้คุณพ่อหนูโอนที่ดินที่บ้านนอกให้ใช่ไหมล่ะ
ฉันว่าเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
งั้นก็เชิญคุณนั่งเลยค่ะ
พอได้แล้ว พวกเธอจะ present งานได้หรือยัง
ไม่ค่ะ พวกเราไม่อยากเสียเวลากับคนติดตาม พวกเราจะ present กับคุณวาลินคนเดียวเท่านั้น
แต่ฉันสามารถบอกคุณวาปิดดีลให้พวกเธอได้นะ ขอแค่พวกเธอ เลิกทำนิสัยก้าวร้าว เป็นเด็กขาดความอบอุ่นแบบนี้
นี่คุณว่าใครขาดความอบอุ่นคะ ต่อให้คุณทำได้จริง หนูก็ไม่สนใจหรอกค่ะ ออกไปจากชีวิตของคุณพ่อหนูเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น อย่าหาว่าหนูไม่เตือน
<laughs> พวกเธอจะทำอะไรฉันหรอ แล้วทำไม พวกเธอไม่ไปบอกให้พ่อเธอตัดใจจากฉันล่ะ <laughs> ทำไม่ได้ใช่ปะ <laughs> เด็กน้อยเอ้ย
ฝนอย่า
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ฉันขอโกโก้ร้อนเพิ่มอีกแก้วหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะ
พี่ฟ้า เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าขอเจลล้างมือหน่อยได้ไหมคะ ในห้องน้ำมันหมดอะค่ะ
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ได้แล้ว อ้าว ลูกค้าคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะ
ขอบใจจ้ะ อะไรเนี่ย
เป็นอะไรคะ ไม่อร่อยเหรอ ฝีมือฝนเองค่ะ ก็แค่เปลี่ยนจากโกโก้เป็นพริกป่น เป็นยังไงบ้างคะ โกโก้สูตรใหม่ เข้มข้น จัดจ้าน จี๊ดจ๊าด เผ็ดถึงใจดีไหมคะ
พวกเธอสองคนเล่นแรงเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอคะ จะทำอะไรพวกหนูสองคนได้เหรอ มีปัญญาหรือเปล่านะ
อ้าวคุณปิ่น เกิดอะไรขึ้นคะ นี่มันอะไรกัน ฝีมือใครคะคุณปิ่น
พวกหนูขอโทษนะคะบอสที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หนูก็ขอโทษค่ะ บอสจะลงโทษหนูยังไงก็ได้ พวกเรายอมรับผิดทั้งหมดค่ะ
ลงโทษอะไรกัน ฉันต้องให้รางวัลพวกเธอมากกว่าด้วยซ้ำ
รางวัลเหรอคะ บอสหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็พวกเธอสองคน ปิดดีลลูกค้า วี ไอ พี สำเร็จนะสิ
พี่ฟ้าแล้วคุณวาเขาไม่โกรธพวกเราเหรอ ที่พวกเราไปแกล้งคนติดตามของเขาแบบนั้นอะ นั่นสิ บอสแน่ใจเหรอคะ ว่าคุณวาปิดดีลของพวกเรา
คุณวาเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจปิดดีลนี้หรอกนะ
อ้าว แล้วใครเหรอคะ
ฉันเอง
คุณปิ่น
นี่คือคุณปิ่น ลูกค้า วี ไอ พี ที่ฉันให้พวกเธอสองคนไปปิดดีลนี้ยังไงล่ะ พวกเธอสองคนทำหน้างงอะไรกันเนี่ย
เออ ไม่ใช่คุณวาลินเหรอคะ
ไม่ใช่ คนนี้ต่างหาก และนอกจากเขาจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของบริษัทเราแล้ว คุณปิ่น เขายังเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันอีกด้วยนะ
พี่เสิร์ชค่ะ เดือนหน้าเราไปเที่ยวกันดีไหมคะ
น้องปิ่นอยากไปไหนล่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ ปิ่นอยากไปดูดอกซากุระ
ไปสิ มันคงจะดีนะ ถ้าน้องฟ้าน้องฝนไปด้วย แต่พี่ว่าลูกทั้งสองคนก็คงไม่อยากไปหรอก
พี่เสิร์ชไม่ลองโทรไปชวนเด็กๆดูก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องโทรไปหรอก ยังไงพี่ก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
ไปไปค่ะไปค่ะไปค่ะ พวกเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก
อะไรนะ
ถ้าคุณพ่อจะไปวันไหนจองตั๋วได้เลยนะคะ เพราะว่าพวกหนูเก็บกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ แล้วพวกเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อด้วย
เออ
ทำไมล่ะคะ คุณพ่อไม่อยากให้พวกเราไปเที่ยวด้วยเหรอ นะปิ่นคะ ดูสิคะ คุณพ่อเขาไม่อยากให้หนูไปเที่ยวด้วย นะปิ่น คุณพ่อใจร้ายมากเลยค่ะ
พี่เสิร์ช
ไม่ใช่นะลูก พ่ออยากให้พวกหนูสองคนไปด้วยมากๆ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณพ่อใจดีที่สุดเลยค่ะ นะปิ่นคะ พวกเราขอไปเที่ยวด้วยนะคะ
จ้า เด็กดีทั้งสองของน้า
ขอบคุณค่ะ
ยังห่วงกันอยู่บ่ ยังแค่กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้ท้อ ใจสิขาดแล้วเด้นี้